คุณรู้หรือไม่ เทคโนโลยีสมัยใหม่สามารถต่อสู้กับฝุ่น PM สองจุดห้า ที่เป็นภัยเงียบในเมืองของเราได้ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเทคโนโลยีช่วยตรวจวัดและลดฝุ่นนี้ได้อย่างไร เซ็นเซอร์อัจฉริยะ ช่วยเก็บข้อมูลคุณภาพอากาศแบบเรียลไทม์ทั่วเมือง การตรวจวัดด้วยดาวเทียม ภาพถ่ายจากดาวเทียมและ Remote Sensing มอบมุมมองกว้างในการติดตามฝุ่นในระดับภูมิภาค AI และ Big Data ระบบ AI ประมวลผลข้อมูลและคาดการณ์แนวโน้มมลพิษเพื่อเตรียมรับมือ เครื่องฟอกอากาศ นวัตกรรมเครื่องฟอกอากาศในอาคารและพื้นที่สาธารณะช่วยกรองฝุ่นละอองได้อย่างมีประสิทธิภาพ Smog Towers และโครงการลดมลพิษ แนวคิด Smog Tower ช่วยดูดและกรองฝุ่นในระดับเมืองเพื่ออากาศที่สดชื่นขึ้น นวัตกรรมด้านพลังงานสะอาด การเปลี่ยนมาใช้พลังงานสะอาดและระบบขนส่งมวลชนลดการปล่อย PM สองจุดห้า จากยานพาหนะ เทคโนโลยีสมัยใหม่เหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยตรวจวัด แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญในการลด PM สองจุดห้า และสร้างอนาคตที่มีอากาศสะอาดสำหรับเรา ทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มจากการตระหนักและการลงมือทำของเราเอง